สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดก็ได้พามา
โอ้ยปูเฮานี่ล่ะ
วัดพระอาจารย์ตรงวัดบูรพารามค่ะ
ปูเฮานี่ล่ะ ไปไสกับปูนั่น
มาตามแนวทางดีๆเด็ดๆไปฝากเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทาง
ไป บ่ล้มต้มบ่ผิดขึ้นมาหาปูคือเก่า
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พอดีได้มาเห็นกับน้องอ้อเพิ่นพอดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มา
มีมีแต่เหี้ยไหลออกคดออก
ตีปริศนาให้เด้อค่ะเพิ่นได้เอา นำผลไม้ไปไหว้ปู่ตาทิพย์
มันสนั่น <laughs>
ตาเดียวเฮาเด้อค่ะเด้อ ปู่กุดแห่พันตรีไกรสรปุริสุทโธค่ะเพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภเด้อค่ะเด้อเพิ่น ให้มาเป็นแนวทางแล้วเด้อค่ะเด้อเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ปู ปูนี่ ปูนี่
หาได้ฝันดีค่ะ
โอ้
อันนี้ก็ชัดเห็นบ่ เออนี่นี่บอก
คนไป
นี่ก็สี่
ฮะ
คันสามตัวนี่สี่สี่หก
สี่สี่หก
อืม
แต่ว่านี่สัตว์ดีบอกง่ายๆคือทรัพย์คนหลายแต่ว่าปูเป็นแฮง
เออ
ใส่พอตัวได้ก็
นี่ดิ เห็นบ่นั่น เนี่ยสี่หก นี่อยู่นี่ก็
โอ้แต่ว่าสีคือคืองามคักแท้วะเนาะพ่อเนาะ
งามห้วย
โอ้ค่อยเด้อเออเอออวยอวยโอ้
ว่า
นี่
ปูชีผ้าขาวอยู่ขันแม่น
ซ้ำว่าน้ำเขียนบ่อล่อ
อืม
บนล่าง
อืม
นี่
อันนี้สิเป็น
อันนี้กับมุมนี่ก็สองปูเขียนเลขตัวเดียวกันยังไง
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
นี่
สี่สี่หกจังซี่บ่พ่อ
เออจังสั้นก็ได้
โอ้
อันอยู่นี่ก็เขียนตัวเดียวกันเห็นบ่
สี่สี่หกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี
สี่สี่หก
อืม
เห็นบ่
ค่ะอย่าฝ่าว่าไล่ตาเด้อค่ะเด้อโทรศัพท์มัน
บ่มันเต็มแล้วบ่เลขตัวนี้ คันออกแบบนี้นะเต็มเลยดิ
อืม
เพราะว่าเลขตัวนี้มันคนซื้อมาหลาย ซื้อทุกงวด มันบ่ออก มันสิออกงวดนี้บ่
เบิ่งไปให้ไปโอ้ยจะมันอหย่างให้
นี่แหละงวดงวดเพิ่นเขียนให้ศูนย์แปดก็จังซี่แหละ
อืม ค่ะคุณพ่อเพิ่นเอาผลไม้ไปไหว้ปู่แล้วก็บ่เคยพลาดเด้อค่ะเด้อ ได้โตเด็ดๆดีๆมาเป็นแนวทางพร้อมเด้อจ้ะ
ฟันไว้โลด
อืม
เลขสี่หกหกสี่
ฝันดีแต่
แต่ว่าสี่หกนั่นล่ะฟันเน้นๆรถสี่หก
ว่ามือนี้เฮา
โอ้ยงาม แต่ว่าสองปูน้ำกันนะปูปูตาทิพย์กับปูอัน กุดแฮเพิ่นเขียนเลขตัวเดียวกันเลย
เด้อค่ะเด้อ
งงอยู่ว่าเราเป็น
โอ้สัตว์คักเลข เลขสี่สี่หกนี่สัตว์คักเด้อค่ะ เอฟ ซี
สงสัยปู่เพิ่นสิให้มื้อนี้แหละจ้ะ
บ่ที่ว่านั่นมือนั่นแหม่ที่ว่าเพิ่นทุกเที่ย แต่บ่ล่ำถ้าบ่เบิ่งอยู่มือก็เบิ่ง
เด้อค่ะเด้อ
เขียน นอกนอกจาก
สี่สี่หกเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นก็จะบอกบอก
โอ้เลขสี่สี่หกนี่งามคัก
ก็แปลกใจอยู่ว่าเป็นหยังปู่คือบ่ล่ำคือบ่เขียนคือบ่อัน
คือเว้าเป็นตัวนี่แปลกนี่
แปลกอยู่อีหลี
ว่าเป็นเที่ยแรกนะ
เพราะว่าที่อ๋อผมชื่อดอก อย่าเฝ้า
อย่าเฝ้ามา
ขอลอง ว่าท่านนั่นดอกพุ่นละอัน
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแอดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็จัดด่วนเลยเด้อค่ะเด้อก่อนอั้นเด้อค่ะเด้อเลขตัวนี้ค่ะ จัดด่วนก่อนอั้นค่ะ แอดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ ขอกด กำลังใจจาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ สุภาพรพารวยเด้อเด้อจ้า สวัสดีค่ะ